สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้คุณครูมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ กับ ผลมะเฟืองนะคะ ที่คุณครูเพิ่งจะสอย อันนี้ไม่ได้เก็บร่วงๆนะคะ อันนี้เก็บสดๆค่ะ เพราะว่าคุณครูจะนำ มะเฟืองนี้เอาไปแปรรูปหรือเอาไปทำประโยชน์ ซึ่งเราสามารถทานได้ นะคะ หรือทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆสรรพคุณมะเฟืองมีมากมายนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยมาเก็บ มะเฟืองค่ะ ที่ ต้นมะเฟืองต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ ดกเลยนะคะกำลังร่วงนะคะ แต่คุณครูก็เลือกเอาเฉพาะที่ สดสวยกำลังที่จะทำคุณครูจะทำน้ำหมักมะเฟืองค่ะ น้ำหมักมะเฟือง เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะทำสดๆเลยค่ะ ที่สวนค่ะ ตามชมเลยนะคะ ว่าคุณครูจะทำน้ำหมักมะเฟืองด้วยสูตรอะไรอย่างไรนะคะ ค่ะ ทำเลยนะคะ ล้างก่อนค่ะ สวยมากเลย ตอนนี้เราก็ล้างมะเฟืองทำความสะอาดนะคะ ล้างมะเฟืองสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะหั่นมะเฟืองนะคะ หั่นมะเฟือง เป็นชิ้น ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากค่ะ เนี่ยค่ะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น สัดส่วนที่คุณครู จะทำเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้มหาศาลเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูต่อไปเลยนะคะว่าสัดส่วนที่คุณครูจะผสมลงไปเป็นน้ำหมักมะเฟืองนั้นทำอย่างไรนะคะ สูตรการทำน้ำหมักนะคะ ที่คุณครูเคยทำมาแล้วเมื่อ10 ปีที่แล้ว คุณครูใช้สูตรก็คือถ้าผลไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ย3 กิโล เราจะใช้น้ำตาลสีรำ1 กิโล แล้วก็ใช้น้ำสะอาด10 ลิตรค่ะ แต่ด้วยภาชนะคุณครูเล็ก คุณครูก็เลยจัดสัดส่วน ก็คือคุณครูก็จะใช้น้ำเพียงแค่ลิตรครึ่ง นะคะ ก็คือ1 ขวดนี้ค่ะ1 ขวดนี้นะคะ ลิตรครึ่ง แล้วก็ ใช้น้ำตาลไม่ถึงครึ่งกิโลแล้วก็มะเฟืองก็ประมาณไม่ถึงกิโลสัดส่วนประมาณนี้นะคะ เราใส่น้ำ1 ลิตรครึ่งนะคะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะ ต่อไปเราก็จะ ผสมด้วยน้ำตาลสีรำนะคะอันนี้ถุงนี้มัน5 ขีดครึ่งกิโลแต่คุณครูใส่ไม่หมดนะคะ เพราะว่าถ้า1กิโลมันจะต้องใช้ผลไม้ถึง3กิโลคุณครูก็จะใช้ประมาณ3ขีดนะคะ ค่ะประมาณนี้ ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะค่ะเราก็จะ นำผลไม้ก็คือมะเฟืองของคุณครูที่ทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำหมักมะเฟืองของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเมื่อกี้คุณครูลืมบอกขั้นตอนไปนิดนึงคือครั้งแรกเมื่อเราใส่น้ำตาลสีรำเสร็จแล้วเราก็คนให้น้ำตาลกับน้ำนั้นเข้ากันก่อนนะคะถึงจะนำมะเฟืองใส่ลงไปอันนี้สัดส่วนก็คือ มะเฟืองประมาณไม่ถึงกิโลนะคะไม่ถึงกิโลแล้วก็น้ำของครูใช้ลิตรครึ่งน้ำตาลสีรำประมาณ3ขีดเศษๆนะคะค่ะเนี่ยค่ะเราได้มาแล้วก็คือน้ำหมักมะเฟืองค่ะ เราก็ปิดฝา ไว้ ผล ถ้าจะได้ผลจริงๆนะคะควร ให้มีอายุตั้งแต่2เดือนขึ้นนะคะถึง1ปีคุณภาพของ น้ำมะเฟืองนี้จะได้ประโยชน์มากเรานำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายหลายอย่างนะคะค่ะแล้วคลิปนี้ คุณครูก็จะนำเสนอแค่ทำน้ำหมักมะเฟือง ให้เพื่อนๆชมแต่เดี๋ยวคลิปหน้าเพื่อนๆตามไปนะคะว่าคุณครูจะพาเพื่อนๆไปดูผลงานที่คุณครูทำน้ำหมัก ผลไม้เอาไว้เป็น10 ชนิดนั้นตอนนี้คุณครูก็จะไปเปิดถังดูแล้วนะคะอายุตก10 ปีแล้วค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆตามคลิปต่อไปนะคะคุณครูจะพาเพื่อนๆไปชมน้ำหมัก ที่คุณครูทำแล้วให้เพื่อนๆชมนะคะแต่คลิปนี้คุณครูก็ขอจบคลิปด้วยการทำน้ำหมัก มะเฟือง เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะคอยอีก2 เดือนเศษนะคะแล้วคุณครูจะมาเปิดให้เพื่อนๆชมกันว่า ประโยชน์เป็นอย่างไรค่ะ คุณครูก็ขอจบคลิปในการทำน้ำหมักมะเฟือง แต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยกันทุกคนนะคะค่ะ